สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะพามาชมรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า Zeekr X นะครับ ซึ่ง Zeekr X เนี่ยก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกว่าเข้ามาขายในไทยสักพักหนึ่งแล้วนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะ เรื่องดีไซน์เนี่ยผมว่าก็มีความโดด คือดีไซน์แบบค่อนข้างจะออกแนววัยรุ่นนิดนึงนะครับ ตัวรถไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะที่ผมไม่พูดโดยรวมนะ แต่พูดว่ามันถูกใจวัยรุ่นนะครับในเรื่องดีไซน์ประกอบกับการเร่ง หรือว่าให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวรถนะครับ emotion ที่สะท้อนออกมาจากตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะถูกใจคนอายุไม่มาก อายุไว้สัก 20 30 40 ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ในบ้านเราก็มีอยู่ไม่กี่คัน ถ้าย้อนมาก็น่าจะเป็น Nissan Juke Toyota CHR Peugeot 3008 หรือว่าคันนี้ ซึ่งในบ้านเราจะมีตลาดพวกนี้น้อยนะครับ คันนี้ผมก็เลยหยิบคันนี้มารีวิวให้ทุกคนชมกันรีวิวทดลองขับนะครับ ก็ผมไปเห็นครั้งแรกเนี่ยก็ตอนที่อยู่ในห้างนะครับเขาจอดโชว์ในห้าง รถยนต์คันนี้ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% สัญชาติจีนนะครับ แต่ว่ารถยนต์คันนี้เขาก็มีbackground ที่ทางผู้ขายก็นำเสนอด้วยความภูมิใจเหมือนกันว่าเขาสามารถจะได้เทคโนโลยีตัวแพลตฟอร์มมาจากค่ายรถยุโรปค่ายหนึ่งซึ่ง ก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าเขาถือหุ้นในบริษัทเดียวกันนะเขาไม่ต้องพูดว่าค่ายไหนทุกคนน่าจะพอรู้กันนะครับ สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือเรื่องของกำลังมอเตอร์นะครับที่มันตัวเลขเดียวกันกับอีกค่ายหนึ่งเลยนะครับแพลตฟอร์มเดียวกันมอเตอร์ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันไหมนะ แต่ตัวเลขมันเท่ากัน ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าใช้แพลตฟอร์มและมอเตอร์แชร์กันนะครับ แต่มันแค่นั้นไง เพราะว่ามันคนละแบรนด์เนาะค่ายแบรนด์ยุโรปเขาก็จะมีการเซตอีกแบบหนึ่งเป็นไปได้อยู่แล้ว แล้วก็ค่ายเขาก็เซตอีกแบบหนึ่งตามChinese culture ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถยนต์ที่เป็นทำแชร์แพลตฟอร์มร่วมกันในตลาดเนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็เมื่อแชร์กันเนี่ยออกมาคนละแบบเลยก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ สามารถปรับจูนได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะแพลตฟอร์มรถสามารถจะยืดขยายหรือหดได้ หรือว่าจะปรับแต่งอะไรตามความต้องการได้นะครับ ก็ลองมาดูการทดลองขับนะครับสำหรับมุมมองของวันนี้จะเป็นมุมมองของคนนั่งหลังนะครับ ซึ่งจะเห็นจอกลางเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพเป็นรายละเอียดให้เห็นเป็นช่วงๆนะครับ จอกลางจะ control ทุกอย่างในรถคันนี้ อารมณ์เหมือนแท็บเล็ตจีนเลยนะครับ บอกประมาณนั้นเลยไม่ต่างอะไร ใครที่ชินการใช้แท็บเล็ตในฝั่ง Android นะครับ ก็จะใช้งานได้ไม่ยากเย็นนะ คุณจะพอรู้ว่า setting มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ถ้าใครที่ชอบใช้แท็บเล็ตในฝั่ง Apple อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยคุ้นชินเทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับ จะต้องปรับตัวนิดนึง คือทุกอย่างคุณเข้า setting แล้วมันจะอยู่ในนั้นหมดเลย ประมาณนั้นนะครับ โดยที่หัวข้อมันจะไม่เหมือนของฝั่ง iPhone ที่เป็น about แล้วมีทุกอย่างในนั้นอ่ะ อันนั้นไม่ใช่นะ อันนี้คือ setting ปุ๊บจะมีหัวข้อย่อยย่อยๆหมดเลยอ่ะ ส่วนในขับขี่เนี่ยเขามีทดสนามให้เราทดลองนะครับ ต้องบอกก่อนก่อนอัดคลิปนี้นะผมได้เป็นคนนั่งมาแล้วนะครับ ก็ผมได้ขับรุ่น Standard มาแล้ว ได้คนนั่งในรุ่น Flagship มาแล้ว แล้วก็ในวิดีโอนี้ผมขับ Flagship นะครับ ก็ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 เกรด ซึ่งราคาต่างประมาณ150,000ถ้าจำไม่ผิดนะ1199 กับ 1349 นะครับก็สิ่งที่ต่างกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน4ล้อ โดย base คันนี้จะขับเคลื่อนที่ล้อหลัง เป็นมอเตอร์ล้อหลังนะครับมอเตอร์คู่ล้อหลัง ส่วนมอเตอร์คู่ล้อหน้าจะโผล่ในรุ่น flagship เป็นขับเคลื่อน4ล้อ get นะ เพราะฉะนั้นรถยนต์คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักนะครับต่อให้ขับเคลื่อน4ล้อก็จริงแต่มอเตอร์กำลังหลังก็จะมีพละกำลังที่มากกว่าโหมดในการปรับต่างๆเนี่ยผมแนะนำไม่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะภาษาไทยแปลแล้วงงจะต้องเหมือนพยายามจะนึกคำภาษาไทยแล้วแปลไปอีกรอบนึงอย่างโหมดในเรื่องของพวงมาลัยกับการเร่งการควบคุมรถเนี่ยนะครับมันก็จะมีการแยกกันอย่างถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือก comfort พวงมาลัยเราก็ต้องมาเลือกเรื่องของ comfort ในเรื่องของการเร่งรถอีกทีนะ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกับค่ายอื่น บางค่ายเนี่ยเขาจะกดปุ๊บเป็นสปอร์ตก็คือมันจะเป็นสปอร์ตทั้งชุดทั้งพวงมาลัยทั้งเรื่องของมอเตอร์อะไรพวกนี้เนาะที่เร่งได้เร็ว แต่คันนี้เนี่ยมันจะต้องปรับแยกนะครับ ต่อมาในเรื่องของ safety ต้องบอกว่ามันจัดเต็มนะครับ จัดเต็มค่อนข้างจะแบบไม่มีอะไรที่น่ากังวล เพราะว่าระบบที่หายากในรถราคาต่ำกว่า 2 ล้านคือระบบ Lane Centering ระบบจัดรถที่อยู่กลางเลน คืออะไรหรอ มันไม่ใช่ระบบที่เราขับรถไปแล้วทับเส้นเลนแล้วมันดึงกลับไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ Lane Centering อ่ะประกอบกับระบบที่ผมพูดเมื่อกี้คือระบบดึงกลับเข้าเลน Lane Centering คือจัดรถให้อยู่กลางเลนพอดีนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่อยู่ในรถแพงคันนี้เขามีให้นะครับ ก็พูดมาขนาดนี้แล้วแสดงว่าเทคโนโลยีต่างๆเบรกฉุกเฉินอะไรพวกนี้ดึงกลับเข้าเลนเตือนขณะถอยหลังมันมีครบทุกอย่างอยู่แล้ว รวมถึงกล้องมองรอบคันและกล้องจำลองใต้ท้องรถใต้ท้องรถก็เหมือนกับว่าเวลาเราวิ่งผ่านอะไรมากล้องมันจะจำวัตถุที่เราวิ่งผ่านมาเนาะแล้วมันก็จะแสดงผลคล้ายๆเหมือนมีกล้องใต้ท้องรถนะครับประมาณนี้ ซึ่งพูดมาขนาดนี้เราจะพอรู้นะว่าระบบคันนี้ค่อนข้างจะครบมากๆเลย รวมถึงระบบ Welcome Seat ด้วย ก็คือเมื่อคุณเปิดประตูหน้าถูกเปิดออกเมื่อปุ๊บเขาจะถอยเบาะฝั่งคนขับให้เราลงง่ายทันที ระบบนี้มีในระบบรถตัวรถญี่ปุ่นตัวท็อปอย่าง Toyota Camry Nissan Teana พวกนี้ Honda Accord ประมาณนี้นะครับเขาก็มีในรุ่นตัวท้ายๆที่เขาได้เอามาขายในบ้านเรานะซึ่งใครเคยใช้ C segment ก็จะไม่เจอระบบนี้นะครับก็ถือว่าครบพอสมควร ส่วนที่ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นปัญหาในการใช้งานนะอันนี้จุดแรกเลยนะก็คือในเรื่องของ Air นะครับคือ Air เนี่ยเขาจะอยู่หลังจอกลางนะครับในตำแหน่ง Air คู่กลางนะครับแอร์คู่กลางเนี่ยคุณไม่สามารถปรับซ้ายขวาได้ คุณจะต้องกรีดนิ้วขึ้น โดยการปัดนิ้วขึ้นแล้วกันใช้ว่าปัดนิ้วขึ้นจากจอกลางเนี่ยแหละครับต้องกดเข้าไปหน้าแอร์แล้วก็หน้าจอนะครับในหมวดหมู่แอร์แล้วคุณก็ปัดนิ้วขึ้นเพื่อให้สามารถปัดไปข้างหลัง อันนี้เรียกว่าเอาผม test วันนั้นนะส่วนคู่ซ้ายขวาเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะเอานิ้วปัดได้เช่นกัน คุณต้องให้ปัดในจอเหมือนกัน โดยการปัดนิ้วซ้ายขวาหรือขึ้นลงมันเหมือน Tesla Model 3 เลยนะครับประมาณนั้นเลย ซึ่งผมมองว่าระบบนี้ไม่สะดวกในการใช้งาน ยกตัวอย่างว่าสมมติคุณขับรถไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนขึ้นรถมาเพื่อนทำอะไรเป็น เพื่อนก็ต้องพยายามงมกับหน้าจอคุณก็จะกังวลแล้วให้กดอะไรผิดเปล่า เพราะว่าขณะขับสามารถจะเปลี่ยนเรื่องของโหมดพวงมาลัยบางอย่างได้โหมดของการขับบางอย่างได้นะครับ ก็อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ก็ รู้สึกว่าไม่ comfort ในการใช้งานเท่าไหร่ ผมมองว่าบานเกล็ดช่องแอร์ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำอ่ะแล้วก็ต้นทุนมันก็ไม่กี่บาท ถ้าจะอยู่ในตรงนี้ตลอดอ่ะมันทำได้แหละ แต่ว่ามันไม่ comfort ในการใช้งานนะครับ อันนี้อย่างแรก ส่วนหน้าจอคนขับเนี่ย driver information display เนี่ยค่อนข้างจะแสดงผลได้ดีและครบถึงแม้จอจะเล็ก อันนี้ปรบมือให้เลย ดีกว่าค่ายจีนบางค่ายที่เขาให้จอเล็กมาแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง เราไม่ต้องการจอที่มันใหญ่นะ แต่ว่าต้องการจอที่มันเห็นรายละเอียดชัดเจน เห็นไอคอนชัดเจน ไม่บีบอัดจนเกินไปดูจนแบบไม่ลายตา ซึ่งคันนี้ทำมาดีมากนะครับในรถราคาประมาณนี้เนาะถือว่าโอเค แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ได้ ก็คงจะดีนะครับ ต่อมาในตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยบอกก่อนผมเป็นคนเมารถง่าย แต่ว่าผมเมารถครั้งล่าสุดก็คือนั่งรถตู้โดยสารนะครับตอนเป็นนักศึกษาไปเรียน ซึ่งก็ไม่มี feel นั้นมานานมากแล้วอะเราก็เมาที่รถตู้ แต่ตอนเด็กๆอะโอเคว่าเมารถเก๋งเมารถเก๋งตอนหลังนะครับ แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้หลังจากเป็นนักศึกษาป.ตรีก็ไม่ได้เมาแล้วอะแต่พอเป็นคันนี้ก็เป็นรถเก๋งคันแรกนะที่ผมเมาช่วงล่างในรอบ10 ปี คือมันเป็นช่วงล่างที่แบบเหมือนเขาพยายามเซตให้มันนุ่มแล้วมันยวบตามพื้นถนน พอมันยวบปุ๊บเนี่ยตัวรถมันก็พาเราเหมือนลงไปในหลุมเช่นกันอะแล้วคราวนี้มันพยายามจะแบบเรียกว่ายังไงดีพยายาม soft แรงให้เรา อารมณ์เหมือนคุณนั่งเรืออยู่ที่โป๊ะท่าเรือ แล้วรอเรือข้ามฟากออกจากโป๊ะฝั่งของเราไปฝั่งตรงข้ามคุณนั่งรอโป๊ะเรือยังไง แล้วเรือคลื่นมายังไงมันเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งผมนั่งอยู่ประมาณสักไม่กี่นาทีแทบจะอ้วกเลยนะช่วงล่างหลังนี่ผมมองว่าไม่โอเค แล้วถ้าคุณขับรถทางไกลคนหลังจะอ้วกได้ง่าย โดยเฉพาะถ้าพาญาติผู้ใหญ่ไป ผมมองว่าต้องขับระวังมาก ถ้าคุณเป็นคนขับซิ่งขับมุดเนี่ยไม่ตอบโจทย์อย่างรุนแรงนะครับรวมถึงมุมมองของ driver ด้วย การที่ช่วงล่างมันนุ่มขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังพอสมควรในการขับเวลาชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าเป็นคนขับรถเร็วคำนี้อาจจะไม่เหมาะอาจจะต้องไปแต่งช่วงล่าง อันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นข้อที่ผมมองว่าต้องมีการปรับปรุงนะครับสำหรับรถคันนี้ก็โดยรวมๆเนี่ย Zeekr X เป็นรถที่น่าใช้นะในรุ่น Standard 1199 เนี่ยราคาประมาณนี้ 1.199 ล้านนะซื้อได้นะครับขับเคลื่อนล้อหลังพอแล้วล้อหน้าไม่จำเป็นเลย แล้วก็ออปชันที่เขามีให้ค่อนข้างจะเหลือมากๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องขับเคลื่อน4ล้อก็ไปรุ่นท็อปได้แต่ลองไปขับก่อนละกันว่าโอเคไหมขอให้ลองไปทั้งคนนั่งและคนขับนะจะได้รู้ถึงสภาพของความเป็นไปของตัวรถนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับ Zeekr X เนี่ยก็มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกกังวลต่อการใช้งานนะครับก็คือที่เปิดประตูนะครับจากด้านในโอเคด้านนอกแหละมันจะเป็นมือจับประตูแบบที่เขาจะปิดช่องให้เรียบกับพอดีตัวรถแล้วก็จะเป็นช่องสอดนิ้วเข้าไปนะครับซึ่งจากด้านนอกผมว่าไม่น่ากังวลอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ยื่นออกมาเป็นพลาสติกเนาะแค่สอดนิ้วเข้าไปมันก็โอเคอยู่แต่อาจจะต้องระวังเรื่องของรอยเล็บนะครับที่บริเวณเบ้าอาจจะเป็นรอยง่ายต้องกันรอยอะไรก็ว่าไปส่วนด้านในอาจจะเป็นปุ่มนะครับจะเป็นปุ่มสีเหมือน copper ครับซึ่งเขา ทำปุ่มกดแบบเหมือนเอามือตบเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลย ซึ่งมันจะผิดวิสัยกับรถปกติทั่วไปที่จะเป็นที่ง้างนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Lexus เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มไฟฟ้าในบางรุ่น หรือว่าถ้า Mercedes-Benz หรือว่า Tesla จะเป็นปุ่มกด แต่ตำแหน่งปุ่มกดมันจะอยู่ตำแหน่งท่ามือปกติที่เรายืดแขนไปแล้วเอานิ้วโป้งกดประมาณนั้น แล้วก็เราสามารถจะเอาศอกดันประตูได้ ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะมีที่จับให้เรา แต่ว่าคันนี้ไม่ครับ คันนี้เขาจะเป็นปุ่มโดดๆ stand alone ขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอามือไปผลักเปิดจากด้านหน้าเนี่ย คุณต้องใช้อีกมือหนึ่งในการพยุงประตู โอเค ด้านหน้าผมมองว่าไม่ได้กังวลนะครับ แต่ว่าด้านหลังที่กังวลก็คือตำแหน่งอ่ะมันจะอยู่เป็นตำแหน่งที่เหมือนกับว่าถ้าเด็กนั่งหรือใครนั่งด้านหลังเนี่ยแล้วมือไปผลักเปิดตรงมือเปิดเนี่ยแล้วก็ไม่ทันเอาอีกมือนึงมาพยุงประตูก็จะเปิดรถชนได้เลยนะครับซึ่งปุ่มเปิดประตูแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่จะอยู่ปุ่มเปิดประตูจะอยู่ตรงก้านที่เปิดตรงแถวๆมือจับมากกว่านะครับหรือว่า Ford Ranger เนี่ยที่เปิดเขาจะอยู่ในมือตรงช่องที่วางเรียกว่าที่ดึงประตูเข้านะครับซึ่งเขาจะออกแบบได้ safety แต่คันนี้ตัวปุ่มเปิดเนี่ยผมงงเหมือนกันว่าทำไมออกแบบอย่างนี้เนาะก็ต้องระวังกรณีมีเด็กหรือมีเพื่อนนะครับที่เขานั่งข้างหลังแล้วเขาเปิดประตูโดยการผลักที่ปุ่มเข้าไปด้วยมือโดยใช้แรงเนี่ยทำให้ประตูไปชนอีกคันได้อย่างง่ายดายอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ใครตัดสินใจซื้อยังไงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะค่ายนี้ค่ายใหม่ในเมืองไทยเนาะขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ